สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงรายเดือนเป็นดวงภาพรวมโชคลาภการเงินการงานเป็นเรื่องทั่วๆไปนะคะไพ่จะกุมเดือน ตุลาคมทั้งเดือนนะคะไพ่รายเดือนนั่นเองนะคะซึ่งหลายคนก็ทักมาว่าเมื่อไหร่อาจารย์จะทำดวงรายเดือนนะคะอาจารย์ก็กลับมาทำแล้วนะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ให้ความ สนใจแล้วก็เป็นกำลังใจในการมากด Subscribe ไลค์แชร์ให้กับอาจารย์นะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้กด ติดตามอาจารย์ขอกำลังใจด้วยนะขอบพระคุณมากค่ะนะคะ โอเคค่ะเรามาเริ่มต้นที่ไพ่เทพสังหรณ์กันก่อนนะไพ่จะอ่านดวงชาวมังกรว่ายังไงนะคะ พลังงานไพ่ใบที่หนึ่งท่านได้ไพ่เฒ่าชะแรแก่ชรานะคะ แปลว่าอายุยืนก็ได้ไพ่ใบนี้ใช่ไหมคะอยู่จนแก่เฒ่าอ่ะนะหรือเป็นคนกำลังนั่งแบบกุมมือกันนะก็อาจจะแปลว่าท่านมีมิตรภาพที่ดีมีเพื่อนมีคนให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลให้กำลังใจ ไปไหนใครเขาก็รักเขาก็เมตตาก็ได้ หรือถ้าแปลเรื่องงานก็แปลว่ามีลูกค้าเยอะมีลูกค้าเข้ามาตลอดมีการเซ็นสัญญาและเป็นลูกค้ากันแบบประจำในตำแหน่งการเงินของชาวมังกรนะคะพลังงานไพ่ตำแหน่งการเงินชาวมังกรได้ไพ่ กตัญญูรู้คุณค่ะอาจจะเป็นเรื่องของหนึ่งนะคะถ้าอาชีพอาจจะเกี่ยวข้องกับการดูแลผู้ป่วยก็ได้ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาลหรือดูแลคนป่วยทั่วๆไปก็ได้ นะคะหรือทำงานมูลนิธิก็ได้ นะคะจะมีรายได้ดีๆเข้ามานะคะ หรือถ้าไม่ได้เป็นอาชีพนี้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะเพราะตำแหน่งการเงินมันก็คือช่องทางการทำมาหากินท่านมีงานเข้ามาตลอดมีงานให้ทำเงินก็ต้อง ไหลมาเทมานั่นแหละค่ะนะ ในตำแหน่งสหชาการติดต่อการประสานงานท่านได้ไพ่อวยชัยให้พร นะคะอาจเป็นรูปกุมารทองให้โชคลาภก็ได้เป็นไพ่คนกำลัง ไปเสี่ยงเซียมซีเนาะก็แปลว่าท่านไปเสี่ยงเซียมซีแล้วได้โชคลาภก็ได้นะลองดูนะคะ เป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าโยกหน้าลัคนาด้วยนะมีสิ่งดีๆเข้ามาแน่นอนต่อไปนี้ มีแต่เขาเรียกว่ามีแต่คนให้การสนับสนุนให้ความช่วยเหลือท่านนะคะ ในตำแหน่งความมั่นคงนะคะในตำแหน่งพันธุบ้านที่อยู่อาศัยเก็บหอมรอมริบนะคะก็แปลว่าท่านจะทำบัญชีรายรับรายจ่าย รู้จักการเก็บเงินในการที่จะเอาไปต่อยอดทางธุรกิจทำให้ตัวเองมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะหรือถ้ามองในแง่ของญาติพี่น้องก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ ในตำแหน่งบุตรหลานบริวารนะคะ บางครั้งในตำแหน่งนี้เราอาจจะไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุตรหลานหรือเรื่องของลูกน้องบริวารนะคะ เพราะฉะนั้นอะไรที่ เขาเรียกว่าเรามองผ่านได้ก็มองผ่านนะคะไพ่จะมองว่า คือลักษณะเหมือนผิดหวังไม่ได้ดั่งใจนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมองว่าบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ ถูกใจเราไปทุกเรื่องอย่างลูกน้องเนี่ยเราอยากให้เขา perfect เขา ดีอย่างโน้นอย่างนี้ในสิ่งที่เราต้องการแต่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรที่มันถูกใจเรา 100% แต่อะไรผ่านได้หยวนได้ ก็ต้องหยวนนะคะเพราะเรื่องลูกน้องบริวารบางครั้งก็หาลูกน้องค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็ ในตำแหน่ง ศัตรูอุปสรรคไพ่ขึ้นบอกคู่กันแล้วไม่แคล้วกันแสดงว่าไม่มีศัตรูจ้ะนะศัตรูเปลี่ยนมาเป็นมิตรอย่างแน่นอนในตำแหน่งคนรักหรือคู่ครองค่ะไพ่บอกว่าทรหดอดทนนะก็แปลว่าคู่ครองท่านอยู่กันจนแก่เฒ่าเหมือนที่ไพ่ขึ้นนั่นแหละ มีปัญหาอะไรเดือดร้อนอะไรความทุกข์ความอะไรก็พร้อมที่จะเข้ามา support ช่วยเหลือกันอยู่กันแบบยืนยาวนะคะคำว่าทรหดอดทนต่อกันดีนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งสุขภาพก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะแต่ถ้าเตือนก็ต้องเตือนระวังของร้อนเนาะทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับต้มน้ำร้อนหรืออะไรร้อนต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่โอ้โหไพ่สวยตกลงปรงใจภาพหน้าเกี้ยวเนาะถ้าเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สนับสนุนถ้าเป็นเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แปลว่าท่านอาจจะมีพญานาคช่วยเหลือสนับสนุนดวงได้โชคจากพญานาคเรื่องตำแหน่งมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องของงานมีโอกาสแบบถ้าใครไปขอเรื่องความรักได้คู่ที่เป็นคู่แท้กันแต่ชาติปางก่อนได้เลยนะเนี่ย ในตำแหน่ง การงานนะคะการงานท่านอาจจะ มีช่วงที่ ลูกค้าบางช่วงอาจจะมีเบรกบ้างนะคะ อาจจะเหมือนกับไปแก้ไขงานเก่าๆอยู่ก็ได้อาจจะถ้ามองดีก็คือมีงานเก่าๆเข้ามาให้ท่านทำแต่ถ้าเป็นงานประจำที่เป็นอยู่แล้วอาจจะมีช่วงเบรกช่วงพักที่ ลูกค้าไม่ได้แปลว่ายกเลิกสัญญาหรือไม่ได้เป็น ธุรกิจไปต่อด้วยกันไม่ได้ไม่ใช่นะคะแต่อาจจะมีลูกค้าเขามีปัญหาของเขาเองเขาอาจจะเบรกบ้างนะคะส่วนในตำแหน่งโชคลาภเนี่ย นะคะอันนี้ต้อง คือที่จริงไพ่แบบนี้เสี่ยงโชคเนี่ยท่านต้องไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน อย่า ไปหวังกับ โชคลาภที่เรามองไม่เห็นนะคะไพ่จะเตือนงั้นให้สู้เราขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินดีกว่านะไพ่จะบอกงั้นนะคะ เล่นใหญ่ไฟกระพริบนะคะแต่นั่นแหละด้วยว่าท่านก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีสังคมเยอะก็ได้ ท่านจะทำอะไรที่ มีคนต้อนรับมีคนให้ความร่วมมือดีไพ่จึงบอกว่าท่านจะสักเซสประสบความสำเร็จนะคะเพราะว่าไพ่เนี่ยมันเป็นการเฉลิมฉลองด้วย เราจะไม่ตีความหมายจากข้อความนะคะเราต้องดูที่ action ของไพ่ด้วยนั่นเองนะคะแต่อย่างน้อยอาจารย์ก็เห็นว่าชาวราศีมังกรจะมีความสุขได้ในปักนี้อย่างแน่นอนมีคนสนับสนุนโดยเฉพาะตำแหน่งสุภาดีมากๆนะคะมีคนสนับสนุนมีคนช่วยเหลือท่านไม่ขาดสายแน่นอนบุญหนักสักใหญ่เห็นไหมคะท่านมีพลังบุญเก่าเยอะมากๆและบุญใหม่ท่านก็ทำอยู่ตลอดด้วยนะคะโอเคมาต่อด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานไพ่ทาโร่หนึ่งดาบค่ะ หนึ่งดาบนกอินทรี นะคะแปลว่าชื่อเสียงอำนาจบารมีความสำเร็จ การประกาศศักดาก็ได้ สามดาบแต่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจอยู่บ้างแหละเข้ามากระทบในการตัดสินใจครั้งนี้แต่การตัดสินใจครั้งนี้ของท่านไม่ว่าจะเรื่องอะไร ท่าน เด็ดขาดค่ะและเกิดความสำเร็จที่ไพ่เจ็ดเหรียญ ไพ่พื้นฐานดวงชะตานะคะแฮงแมนจริงๆแล้วท่านเป็นคนที่ ผูกพันยึดติดกับอะไรนี่จริงจังจริงใจจริงๆนะ จริงๆแล้วท่านไม่ได้ว่าจะบอกเลิกใครง่ายๆหรือตัดใครง่ายๆแต่มันต้องเหลืออดละมันสุดจะทนอีกต่อไปนั่นแหละ ท่านรู้แล้วว่าคนเราทุกคนแหละค่ะมันจะมีขีดจำกัดของทุกคนนะคะในเมื่อเรายอมเนี่ยยอมปิดหูปิดตาตัวเองยอมมาทุกเรื่องละเพื่อที่จะไม่ให้เรื่องราวมันบานปลายในทุกเรื่องแต่เมื่อมันถึงเวลาที่จะต้องตัดสินใจเพื่อความถูกต้องความ ยุติธรรมเนี่ยชาวมังกรก็ ต้องทำนะไพ่บอกงั้นเลยและก็ทำได้ดีค่ะไพ่ อัศวินไม้นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์มองอย่างนี้นะหนึ่งถ้าเป็นเรื่องของความ อยุติธรรมไม่ถูกต้องในที่ทำงานอย่างเงี้ย ไม่ว่าเราจะโดนรังแกเอารัดเอาเปรียบด้วยหรือ คนใน ทีมงานที่ท่านรู้จักก็ได้ท่านเหมือนก็ ยื่นมือเข้าไปช่วยเขานะ นะคะเพราะในใจท่านเป็นไพ่หกถ้วยคือความ อ่อนโยนความมีเมตตากับคนที่เขาลำบากท่านเข้าไปช่วยหรือถ้าท่านลำบากใจ ในบางเรื่องที่ท่านทนมานานทนเพื่อที่จะไม่ให้ เรื่องมันย่ำแย่เพื่อให้เหตุการณ์ต่างๆมันผ่านไปแต่เที่ยวนี้อาจารย์มองว่าท่านไม่ทน มัน ถึงวันที่ท่านจะต้องแสดง power แสดงอำนาจของตัวเองอ่ะท่านจะไม่ทนอีกต่อไปและการแสดงครั้งนี้มันทำให้ท่านนี่ได้รับการยกย่องหรือนับถือมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ มันเป็นการแสดงให้ คนเขารู้ว่าเราอะมีความรู้ความสามารถเรามีศักยภาพในตัวเองแค่เราไม่ได้โชว์อะไม่ได้ค่อยได้โชว์ไม่ค่อยได้ โฆษณาตัวเอง แบบนั้นแหละ นะคะแต่ต่อไปนี้เราต้องขายในด้านดีของเราอ่ะต้อง คนเรามันต้องมีการขายตัวเองไม่ใช่แปลว่าซื้อขายเป็นเงินเป็นทองคือขายความสามารถเนี่ยท่านทำได้ดีมากด้วยที่อาจารย์เห็นนะในเรื่องของงานท่านจะมีผลงานมีคนแบบโอ้โหทีนี้ นะก็เหมือนทุกวันเนี้ยคนเราก็ต้อง ทำงานด้านออนไลน์ไม่ใช่การขายของมันจะอยู่แค่ หน้าร้านหรืออยู่กับที่นะคะทุกวันนี้เนี่ยมันจะต้องเปิดตัวแบบเนี้ยนะคะเราจะปิดกั้น ตัวเองไม่ได้ต่อไปเราต้องเปิดนั่นแหละดวงท่านจะเป็นอย่างนั้นเปิดแล้วสำเร็จเนี่ยเงินโอ้โหเต็มเลย7 เหรียญนะคะ การเงินการงานปังเลยค่ะแบบนี้นะต้องกล้าที่จะเปิดตัวเองแล้วกล้าที่จะแสดงกล้าที่จะโชว์ และอาจารย์ว่าท่านทำค่ะดูดีไพ่สรุปออกมาดีนะคะเงินงานดีความรักก็เหมือนกันค่ะ บางครั้งเนี่ยเราก็จะต้องเหมือน มีความเด็ดขาดบ้างเรายอมเขามากเกินไป เนี่ยยอมรักเขามากก็ยอมจน ตัวเองแบบจะไม่ไหวละ เพราะฉะนั้นเหมือนกับอาจารย์มองถ้าใครมีปัญหายอมคนรักมา ทั้งที่เขาผิดเราก็ยวนนะ แต่ต่อไปนี้อาจารย์มองว่าท่านจะใช้เหตุและผลเลย พูดเลยอธิบายเลย ตรงๆนี่แหละอะไรประมาณเนี้ยมันต้องเด็ดขาดแล้วมันต้องชัดเจนมันต้องคุยต้องพูด อะไรประมาณนี้ซึ่งอาจารย์ว่าถูกนะถ้าคนเรายอมมากจนเกินไปเราก็เหมือนกับ เขาไม่ให้ความสำคัญคนเราต้องเห็นค่าตัวเองเมื่อเราเห็นค่าตัวเองเนี่ยเหมือนที่ท่านจะกำลัง ประกาศเนี่ยนะคะหนึ่งดาบนี้โอ้โหหนึ่งดาบชุดนี้สุดยอดเลยอาจารย์เห็นนกอินทรีเนี่ยแหละ นะท่านจะทำให้คนรักเขารู้ค่าของท่านและเสียดายท่านแล้วก็ ไม่กล้าที่จะเหมือนกับ ไม่ว่าจะ บางทีเราต้องให้คนรักเขาเข้าใจเราแล้ว นับถือ ในตัวตนของเราค่ะ ท่านจะได้รับสิ่งนั้นนะคะที่อาจารย์เห็นนะคะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ